สวัสดีทุกท่านที่เกิดวันอังคารและทุกดวงจิตที่ถูกชักนำให้เข้ามาฟังคลิปนี้ หากคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำดวงและบุญเก่าของคุณ ที่กำลังเปิดทางชีวิตครั้งใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว ดวงคนเกิดวันอังคารในช่วงนี้ อยู่ในจังหวะพลิกชะตาอย่างแท้จริง พลังบุญเก่าที่สะสมมาหลายภพหลายชาติ กำลังถูกเปิดออกมาเป็นทรัพย์เป็นโชคเป็นเงิน บางคนจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินแบบไม่คาดคิด บางคนจะมีคนหยิบยื่นโอกาสใหญ่ บางคนจะได้รับโชคก้อนโตที่เปลี่ยนชีวิตในชั่วข้ามคืน มีนิมิตแรงจากพลังฟ้าว่าดวงคนวันอังคารในช่วงนี้ มีเกณฑ์รับทรัพย์ฟ้าประทาน ถึงขั้นถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ได้เงิน 120 ล้านบาทแบบไม่ทันตั้งตัว เงินก้อนนี้ไม่ได้มาเพราะความบังเอิญ แต่มาจากบุญเก่าที่ถึงเวลาส่งผล เรื่องนี้ไม่ใช่แค่คำทำนาย มีคนเกิดวันอังคารรายหนึ่ง ใช้ชีวิตธรรมดาทำงานธรรมดา แต่มีหัวใจเมตตาทำบุญสม่ำเสมอ คืนหนึ่งเขาฝันเห็นชายชราผมขาวในชุดขาว ยืนอยู่กลางแสงสว่างบอกเพียงว่า ของเก่าจะคืนให้แล้ว ไม่กี่วันถัดมาเขาถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง รับเงิน 120 ล้านบาท ชีวิตเปลี่ยนจากคนธรรมดา เป็นคนมีทรัพย์มีบ้านมีธุรกิจ มีอิสรภาพ ในเวลาไม่ถึงเดือน และคำทำนายล่าสุดจากหมอดูตาบอดบาบาวังกา ได้กล่าวถึงพลังดวงใหม่ของปีนี้ว่า จะมีผู้คนกลุ่มหนึ่งที่ชีวิตเปลี่ยนจากศูนย์เป็นร้อย จากหนี้สินเป็นเศรษฐี จากความทุกข์เป็นความมั่งคั่ง โดยเฉพาะคนที่เกิดวันอังคาร ซึ่งดวงดาวแห่งโชคลาภกำลังโคจรเปิดทรัพย์อย่างรุนแรง หากคุณกำลังฟังอยู่ นี่คือจังหวะที่เทวดาประจำดวงคุณ กำลังลงมาวางโชควางทรัพย์วางทางรวย เงินแสนเงินล้านเงินก้อนใหญ่ กำลังเคลื่อนเข้าหาคุณอย่างเงียบๆ ฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะข้อมูลต่อจากนี้ จะเป็นกุญแจดวงรวย ที่คนเกิดวันอังคารไม่ควรพลาดแม้แต่วินาทีเดียว และถ้าคลิปนี้ส่งพลังถึงคุณ ขอเชิญทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อรับพลังบุญรับพลังโชคดีไปพร้อมกัน การกดไลค์ในครั้งนี้เปรียบเสมือนการเปิดประตูวง ให้โชคลาภไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และใครที่พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิป ไม่ว่าจะเป็นคำว่ารับโชคสาธุหรือขอให้สมหวัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาจะรับรู้ทันที และจะส่งโชคลาภครั้งใหญ่กลับคืนสู่ชีวิตคุณ หลายคนที่ทำแบบนี้มาแล้ว ได้รับข่าวดีเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องโอกาส แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน หากใครต้องการเสริมบุญให้หนุนดวงแรงขึ้นไปอีก ขอเชิญกด Super Thanks เพื่อเป็นการเติมบุญ บุญนี้จะกลายเป็นพลังหนุนดวง ให้ชีวิตเปิดรับโชคใหญ่เงินก้อนใหญ่ ความสำเร็จและความมั่งคั่งเข้ามาอย่างสมบูรณ์ ขอให้ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ ตั้งใจรับพลังดีๆจากคลิปนี้ เพราะตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ชีวิตของคุณกำลังเข้าสู่เส้นทางแห่งโชคลาภและการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต คนที่เกิดวันอังคารเป็นคนที่มีพลังกรรมเก่าแรงมาก ในชาตินี้ดวงชะตาถูกกำหนด ให้เป็นนักสู้ชีวิต ตั้งแต่เกิดคือไม่ได้เกิดมาเพื่อชีวิตง่ายๆ แต่เกิดมาเพื่อสะสมบุญสะสมบารมี และพลิกชะตาตัวเองจากความลำบากไปสู่ความมั่นคงอย่างยิ่งใหญ่ ปี 2569 นี้ถือเป็นปีหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญของชะตาคนวันอังคารอย่างแท้จริง เป็นปีแห่งการเปลี่ยน ระดับชีวิตจากระดับกลางไปสู่ระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิมแบบเห็นชัดเจน ตั้งแต่ต้นปีพลังดาวอังคารดาวเสาร์และดาวพฤหัส จะทำมุมส่งพลังถึงดวงชะตาโดยตรงหมายความว่า ทั้งบททดสอบ ทั้งโอกาส จะหลั่งไหลเข้ามาพร้อมกันในเวลาเดียวกันใครที่อดทนมานานจะเริ่มเห็นแสงสว่างของความสำเร็จใครที่กำลังท้อปีนี้จะเป็นปีที่ฟ้าจะค่อยๆดึงคุณขึ้นจากก้นเหว ช่วงต้นปีจะรู้สึกเหมือนชีวิตหนักขึ้นเล็กน้อยเรื่องเก่าที่ยังค้างคาเรื่องคนเก่าเรื่องหนี้กรรมเรื่องภาระจะกลับมาให้คุณสสางให้จบนี่คือการล้างดวงครั้งใหญ่ใครที่ผ่านช่วงต้นปีไปได้จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องงานและชื่อเสียง เรื่องการงานปีนี้คนวันอังคารมีดวงก้าวกระโดดจากความนิ่งไปสู่ความมั่นคงบางคนเปลี่ยนงานบางคนเลื่อนตำแหน่งบางคนเริ่มธุรกิจใหม่บางคนได้งานที่ไม่เคยคิดว่าจะได้มาก่อนดวงดาวเปิดช่องทางให้คนวันอังคารได้ใช้ความสามารถที่แท้จริงปีนี้จะไม่ใช่ปีที่ทำงานแล้วเหนื่อยเปล่าทุกความเหนื่อยจะถูกแปรเปลี่ยนเป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างชัดเจนใครทำงานขายงานออนไลน์งานเกี่ยวกับต่างประเทศเทคโนโลยีการเจรจาการตลาดการค้าขายจะรุ่งเป็นพิเศษ ด้านการเงินปี 2569 เป็นปีแห่งการฟื้นตัวและสะสมทรัพย์คนวันอังคารที่เคยขาดเคยติดขัด จะเริ่มมีเงินหมุนมีเงินก้อนมีโอกาสปิดหนี้และเริ่มวางแผนอนาคตได้จริงๆไม่ใช่แค่ฝันปีนี้มีจังหวะได้เงินก้อนใหญ่ จากงานจากทรัพย์สิน จากการลงทุนหรือจากโอกาสพิเศษแบบไม่คาดคิดเงินจะมาเป็นรอบๆแต่รอบใหญ่ทุกครั้งถ้ารู้จักเก็บจะกลายเป็นฐานะระยะยาว เรื่องโชคลาภคนเกิดวันอังคารมีพลังบุญเก่าหนุนแรงมากในปีนี้ โดยเฉพาะบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนการให้ชีวิต การทำบุญด้านน้ำด้านแสงสว่างด้านโรงพยาบาล หรือผู้ยากไร้บุญเหล่านี้ จะกลับมาในรูปของโชคเงินโอกาสและคนอุปถัมภ์ช่วงเดือนที่โชคเด่นมากคือช่วงกลางปีถึงปลายปีจะมีลาภจากตัวเลขการเสี่ยงโชคการลงทุนการติดต่อธุรกิจ หรือคนไกลนำโชคมาให้ ด้านความรักปีนี้คนวันอังคารจะเริ่มเข้าใจความรักมากขึ้นกว่าเดิมความสัมพันธ์ ที่ไม่ใช่จะค่อยๆหลุดออกไปความสัมพันธ์ ที่ใช่จะชัดเจนขึ้นใครโสดมีเกณฑ์เจอคู่จากงาน จากการเดินทางหรือจากการติดต่อทางไกลความรักปีนี้ จะไม่หวือหวาแต่มั่นคง และนำพาความสบายใจมาให้ใครมีคู่จะเริ่มวางแผนอนาคตร่วมกันอย่างจริงจัง ด้านสุขภาพปีนี้สุขภาพโดยรวมดีขึ้นกว่าปีก่อนๆยังเห็นได้ชัดใครที่เคยเจ็บป่วยเรื้อรังจะค่อยๆฟื้นตัวสิ่ง ที่ต้องระวังคือความเครียดความคิดมาก และการพักผ่อนไม่เพียงพอถ้ารู้จักจัดสมดุลชีวิตสุขภาพจะดีมากด้านจิตวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนเกิดวันอังคารในปี 2569 มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแรงเป็นพิเศษ ดวงเปิดรับพลังบุญเก่า และเทวดาประจำดวงชัดเจนมากหลายคนจะรู้สึกว่ามีคน ช่วยมีคนดึงมีโอกาสที่เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยประคองอยู่ตลอดปีนี้เหมาะกับการอธิษฐาน ตั้งจิตตั้งเป้าหมายชีวิตจะสมหวังได้ ให้กว่าหลายปีที่ผ่านมา ตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปดวงคนวันอังคารจะเริ่มขึ้นรูปชีวิตอย่างแท้จริงสิ่งที่เคยฝันจะเริ่มจับต้องได้เงินงานความมั่นคงครอบครัวและชื่อเสียงจะเริ่มลงตัวทีละอย่าง ปี 2569 ไม่ใช่ปีธรรมดาแต่คือปีแห่งการพลิกดวงพลิกชีวิตของคนเกิดวันอังคารอย่างแท้จริง คนที่เกิดวันอังคารเป็นคนที่ดวงจิตมีพลังเก่าติดตัวมาตั้งแต่เกิดเป็นดวงของผู้เคยสร้างบุญหนัก ทำบุญใหญ่และผ่านบททดสอบกรรมมาแล้ว หลายภพหลายชาติชาตินี้จึงไม่ได้เกิดมาเพื่อชีวิตธรรมดาแต่เกิดมาเพื่อสะสมบารมีและเปิดทรัพย์ก้อนใหญ่ในช่วงบั้นปลายของชีวิตอย่างแท้จริง โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ไปจนถึงปี 2569 ดวงของคนวันอังคารกำลังเข้าสู่ช่วงเปิดขุมทรัพย์บุญเก่าอย่างเป็นทางการ หลายคนที่เกิดวันอังคารจะสังเกตได้ว่าช่วงที่ผ่านมาแม้ชีวิตจะเหนื่อยหนักลำบากเจออุปสรรคซ้ำซากแต่ไม่เคยจนสนิทไม่เคยตกถึงจุดที่ลุกไม่ขึ้นนั่นเพราะมีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยประคองอยู่เงียบๆตลอดเส้นทางดวงคนวันอังคารมีองค์ครูเทวดาและเจ้ากรรมนายเวรที่กลับใจคอยคุ้มครองร่วมกันอยู่เป็นดวงที่ไม่เคยถูกทอดทิ้งจากฟ้า ปีนี้เป็นปีที่พลังบุญเก่าที่สะสมมานานหลายภพชาติ เริ่มถูกเปิดออกมาใช้บุญ ด้านการให้ชีวิต การช่วยเหลือผู้ยากไร้บุญ ด้านการอุทิศแรงกายแรงใจบุญด้านการสร้างสะพานบุญให้คนอื่น ได้เริ่มส่งผลโดยตรงกับโชคลาภเงิน และโอกาสครั้งใหญ่ดวงคนวันอังคารจะมีจังหวะได้รับทรัพย์ก้อนโตแบบไม่คาดคิดได้งานใหญ่ได้เงินใหญ่ หรือมีผู้ใหญ่ ผู้มีบารมีเข้ามา อุปถัมภ์อย่างจริงจัง พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคนเกิดวันอังคาร เป็นพลังจากชั้นฟ้าเก่า เป็นสายผู้ปกปักรักษาดวงนักสู้ผู้ไม่ทิ้งศีล ไม่ทิ้งความดีแม้ ในวันที่ชีวิตพังที่สุดคุณยังเลือก ไม่ทำร้ายใครนี่คือเหตุแห่งการเปิดโชคในปีนี้หลายคนจะเริ่มเห็นสัญญาณชัดเจนเช่นฝันถึงแสงฝันถึงวัดเทวดาผู้เฒ่าในชุดขาวหรือได้รับนิมิตบางอย่างก่อนโชคจะมา ตั้งแต่ช่วงกลางปีเป็นต้นไปดวงทรัพย์จะเริ่มหมุนเร็วเงินจะเข้าหลายทางพร้อมกันบางคนได้จากงานหลักงานเสริมการลงทุนการเสี่ยงโชค หรือจากทรัพย์สินที่เคยนิ่งกลับมามีมูลค่าพลังบุญเก่า จะดึงคนดีโอกาสดีและทรัพย์ดีเข้ามาเอง โดยไม่ต้องวิ่งหา มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือดวงคนวันอังคารในปีนี้ ถ้าเอ่ยปากขอในสิ่งที่เป็นทรัพย์เพื่อความมั่นคงไม่ใช่เพื่อฟุ่มเฟือยคำอธิษฐานจะขึ้นสวรรค์เร็วมากเหมือนมีช่องทางตรงถึงผู้กุมดวงท่านจะเปิดทางให้โดยไม่ต้องรอนาน หลายคนที่เกิดวันอังคารจะสังเกตว่าช่วงนี้มีคนเมตตา โดยไม่รู้สาเหตุมีคนช่วยแบบไม่คิดผลตอบแทนมีโอกาสเข้ามาแบบบังเอิญแต่เปลี่ยนชีวิต นั่นคือผลของบุญเก่าที่เริ่มคลี่ออกมาเป็นโชคจริงๆ ตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ช่วงพลังปี 2569 เป็นต้นไปดวงดาวของคนเกิดวันอังคารเริ่มเปลี่ยนตำแหน่งยังมีในสำคัญดาวพฤหัสดาวศุกร์ และดาวอังคารโคจรทำมุมส่งพลังโดยตรงเข้าดวงกำเนิดทำให้ชะตาชีวิตจากที่เคยติดขัด เริ่มเปิดทางอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องเงินและงานจะเปลี่ยนเร็วมากคนวันอังคารจะรู้สึกได้เองว่าชีวิตเริ่มขยับแม้จะยังไม่ถึงจุดสูงสุดแต่เส้นทางเริ่มชัดเจนกว่าหลายปีที่ผ่านมา ในเรื่องการเงินปีนี้ถือเป็นปีที่ฐานะเริ่มตั้งมั่นจริงจังเงิน จะไม่ใช่แค่พอใช้เหมือนเดิมแต่เริ่มมีเงินเก็บมีเงินหมุนมีเงินก้อนเข้ามาเป็นรอบๆการเงินมาจากหลายช่องทางพร้อมกันทั้งงานหลักงานเสริมโอกาสพิเศษ การลงทุนและโชคลาภแบบไม่คาดคิดดวงเงินของคนวันอังคารในปีนี้ไม่ได้มาแบบฟลุกแต่เป็นเงินที่มาจาก ผลของความอดทนที่สะสมมานานยิ่งขยันยิ่งเห็นผลเร็วบางคนจะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่พอจะเปลี่ยนฐานะครอบครัวได้เลย ด้านโชคลาภดาวโชคกำลังเปิดรับคนวันอังคารอย่างชัดเจน โดยเฉพาะช่วงกลางปีถึงปลายปีจะมีลาภจากตัวเลขการเสี่ยงโชคการเจรจาการติดต่อการเดินทางและคนไกลนำโชคมาให้มีจังหวะได้โชคจากสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้เงินบางคนได้เงินคืนได้ทรัพย์จากเรื่องคดีทรัพย์สินเก่าหรือทรัพย์ที่เคยค้างคาโชคของปีนี้มาแบบค่อยๆสะสมแต่หนักแน่นและยั่งยืน ด้านการงานปีนี้เป็นปีที่เส้นทางอาชีพเริ่มขึ้นรูปอย่างจริงจังใครเคยรู้สึก ทำงานวนๆไม่ก้าวหน้าปีนี้ จะได้ขยับตำแหน่งได้โอกาสใหม่ได้เปลี่ยนงานที่ดีกว่าหรือได้เริ่มธุรกิจที่ไปได้ไกลดวงคนวันอังคารเหมาะกับงานบริหารงานขายงานเจรจางานออนไลน์ธุรกิจส่วนตัวและงานที่ต้องตัดสินใจสำคัญสำคัญปีนี้ความกล้าและความเด็ดขาด จะนำทางสู่ความสำเร็จ ด้านสุขภาพภาพรวมแข็งแรงขึ้นกว่าปีก่อนอย่างชัดเจนโรคเก่าจะค่อยๆทุเลาอาการอ่อนล้าสะสมจะเริ่มฟื้นแต่สิ่งที่ต้องระวังคือความเครียดจากความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นและการพักผ่อนไม่เป็นเวลาหากจัดสมดุลชีวิตได้สุขภาพจะดีขึ้นอย่างมากในช่วงปลายปี ด้านความรักปีนี้คนวันอังคาร จะมีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้น เข้าใจความรักมากกว่าเดิมคนโสดมีโอกาสพบคนที่เข้ามาแบบจริงจังผ่านงานผ่านการเดินทางหรือคนรู้จักแนะนำมาความสัมพันธ์ จะไม่หวือหวาแต่มั่นคงและอบอุ่นคนมีคู่ความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงวางแผนอนาคตร่วมกันเรื่องเงินเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวจะเริ่มชัดเจนขึ้นความรักปีนี้จะเป็นพลังหนุนชีวิตไม่ใช่ภาระเหมือนที่ผ่านมา โดยรวมแล้วปี 2569 คือปีแห่งการฟื้นตัวยกระดับและสร้างฐานชีวิตของคนเกิดวันอังคารอย่างแท้จริงทุกด้านค่อยๆดีขึ้น พร้อมกันเงินงานความรักสุขภาพและโอกาสใหม่ๆ จะหลั่งไหลเข้ามาตามกำลังบุญและความพยายามของคุณเอง ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ดวงของคนเกิดวันอังคารกำลังชำระกรรมเก่าอย่างจริงจังก่อนที่ดวงจะยกขึ้นสู่รอบใหญ่ของความสำเร็จสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุด ในเดือนนี้ไม่ใช่เรื่องเงินหรือโชคลาภแต่เป็นเรื่องอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจเพราะกรรมเก่าที่เกี่ยวกับคำพูดการสื่อสารและความใจร้อนในอดีตกำลังถูกกระตุ้นขึ้นมาให้ชดใช้ในรูปของความขัดแย้งความเข้าใจผิดและความวุ่นวายทางใจ หลายคนจะรู้สึกเหมือนทุกอย่างมาพร้อมกันงานก็กดดันคนก็เข้าใจยากเรื่องเก่าที่เคยจบไปแล้วกลับมาโผล่อีกครั้งนี้ไม่ใช่เพราะดวงตกแต่เพราะจักรวาลกำลังเร่งล้างบัญชีกรรมให้หมดเพื่อเปิดพื้นที่ให้โชคใหม่เข้ามาดวงแบบนี้ถ้าอดทนผ่านช่วงนี้ไปได้ชีวิตจะโล่งและเบาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่ต้องระวังคืออย่าพูดในสิ่งที่มาจากอารมณ์อย่าตอบโต้ทันทีอย่าตัดสินใจตอนใจร้อนเพราะกรรมเก่าเกี่ยวกับการตัดสินผิดพลาดในอดีตชาติ และในชาติปัจจุบันกำลังทดสอบคุณผ่านสถานการณ์เดิมในรูปแบบใหม่ หากเผลอพลาดอีกครั้งกรรมจะวนซ้ำแต่ถ้าผ่านได้วงกรรมจะจบ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือการรับภาระของคนอื่นเกินตัวดวงคนวันอังคารเป็นดวงของคนใจใหญ่ใจนักสู้มักแบกภาระคนอื่น โดยไม่รู้ตัวกรรมเก่า จากการเสียสละเกินพอดีกำลังส่งผลทำให้บางครั้งคุณรู้สึกเหนื่อยหนัก และเหมือนถูกเอาเปรียบเดือนนี้ควรตั้งขอบเขต ให้ชัดเจนเลือกช่วยเฉพาะที่ไม่ทำร้ายตัวเอง ด้านสุขภาพกรรมเก่าเกี่ยวกับการโหมงานหนักการพักผ่อนน้อย และความเครียดสะสมกำลังส่งผลผ่านอาการอ่อนล้าปวดหัวปวดหลังระบบย่อยและการนอนไม่ลึกสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนไม่ใช่เรื่องร้ายหากฟังร่างกายทันเวลาสุขภาพจะฟื้นเร็วมากกรรมเก่าอีกด้านหนึ่งที่กำลังคลี่คลายคือกรรมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอดีต ทั้งความรักครอบครัวและคนใกล้ตัวบางคนจะมีคนเก่ากลับมาบางคนจะมีบททดสอบความสัมพันธ์ให้ตัดสินใจเด็ดขาด เพื่อจบวงกรรมเก่าที่ผูกกันมานานหลายชาติการให้อภัยปล่อยวางและไม่สร้างกรรมใหม่คือกุญแจสำคัญของ เดือนนี้ ถ้าคุณผ่านเดือนนี้ไปด้วยความนิ่งใจเย็นและไม่หลงตามอารมณ์ดวงจะเปิดทันทีในเดือนถัดไปเรื่องเงินเรื่องงานและโอกาสใหญ่ จะเริ่มเข้ามาแบบเห็นชัดเพราะกรรมเก่าถูกเคลียร์ออกไปแล้วชีวิตจะเริ่มโล่งเบาและพร้อมรับโชคชุดใหญ่ที่กำลังรออยู่เบื้องหน้า ในช่วงพลังปี 2569 นี้ดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารถูกขับเคลื่อนพร้อมกันด้วยพลังดาวหลากหลายดวง ซึ่งแต่ละดวงไม่ได้ให้ผลแยกจากกันแต่ทำงานประสานกันเหมือนกลไกแห่งชะตาจึงทำให้ชีวิตของคนวันอังคารอยู่ในช่วงเปลี่ยนระดับครั้งใหญ่ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวคนวันอังคารกำลังอยู่ในตำแหน่ง ที่ให้พลังแรงมาก ส่งผลให้จิตใจมุ่งมั่นกล้าตัดสินใจ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคง่ายๆแต่ด้านเงาของดาวอังคารก็คือความใจร้อนอารมณ์ขึ้นง่ายและการตัดสินใจเร็วเกินไปกรรมเก่าที่ผูกกับดาวอังคารมักเกี่ยวกับการใช้อารมณ์นำเหตุผลในอด นีตาและชาติปัจจุบันปีนี้ดาวอังคารถูกกระตุ้นให้เจ้าชะตาเลือกใหม่ ถ้าควบคุมอารมณ์ได้วงกรรม จะถูกตัดถ้าเผลอใช้อารมณ์นำทางกรรมจะวนซ้ำอีกครั้ง ดาวเสาร์คือดาวแห่งกรรมโดยตรงปีนี้ดาวเสาร์โคจรส่งแรงสะท้อนเข้าดวงกำเนิดของคนวันอังคารอย่างชัด ทำให้เรื่องเก่าเรื่องค้างคาหนี้กรรมความรับผิดชอบ และภาระชีวิตถูกดึงขึ้นมาสะสางพร้อมกันหลายคนจะรู้สึกว่าเหนื่อยกว่าปกติแต่สิ่งนี้คือกระบวนการชำระบัญชีกรรม เมื่อผ่านช่วงนี้ไปได้ดาวเสาร์จะให้ผลตอบแทนในรูปของความมั่นคงงานที่ยั่งยืนและทรัพย์ถาวร ดาวพฤหัสคือดาวแห่งบุญและความสำเร็จดาวดวงนี้กำลังเปิดทางให้คนวันอังคารอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภผู้ใหญ่การอุปถัมภ์และโอกาสชีวิตบุญเก่า ที่เคยช่วยเหลือคนเคยให้โอกาสผู้อื่น เคยเสียสละ โดยไม่หวังผลกำลังส่งผลกลับมาในรูปของเงินก้อนโอกาสใหญ่ และการยกระดับฐานะ ดาวศุกร์ส่งผลโดยตรงต่อการเงินความรักและเสน่ห์ปีนี้ดาวศุกร์ช่วยเสริมให้คนวันอังคารมีผู้เมตตามีคนเอ็นดูมีช่องทางรายได้เพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องวิ่งหามากเหมือนเดิม ในด้านเวรกรรมดาวศุกร์ยังสะท้อนกรรมด้านความสัมพันธ์เก่าๆ ทำให้บางคนต้องกลับไปเคลียร์เรื่องหัวใจเพื่อปิดวงกรรมความรักก่อนจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ ที่มั่นคงกว่า ดาวพุธซึ่งควบคุมคำพูดการสื่อสาร และสติปัญญาปีนี้ ให้บทเรียนสำคัญมากแก่คนวันอังคารเพราะกรรมเก่าหลายส่วนผูกกับคำพูดการสัญญาและการตัดสินใจในอดีตถ้าใช้คำพูดด้วยสติมีสัจจะมีความจริงใจดาวพุธจะเปิดทางโชคอย่างแรงแต่ถ้าเผลอพูดตามอารมณ์ หรือหลงเชื่อคนง่ายจะสร้างวงกรรมใหม่ โดยไม่รู้ตัว บทประกาศตัดกรรมเปิดทางโชคใหญ่ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อตนเอง ผู้เกิดวันอังคาร ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยกระทำมาในอดีต ทั้งในชาตินี้และทุกภพทุกชาติ ขอจงเป็นพลังอำนาจคุ้มครองรักษาข้าพเจ้า ในการบัดนี้ข้าพเจ้าขอประกาศตัดกรรม กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยกระทำด้วยกายวาจาใจ ทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัว กรรมที่เกิดจากความหลงความโกรธความผิดพลาด กรรมที่ผูกพันข้าพเจ้ากับเจ้ากรรมนายเวร กรรมแห่งความทุกข์ความติดขัดความล้มเหลว ขอให้สิ้นสุดลงณบัดนี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่ทุกชีวิต และขออาราธนาทุกดวงจิตที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกิน โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ขอให้สายกรรมเก่าทั้งหลายที่รั้งข้าพเจ้า ถูกคลายถูกปลดถูกตัดขาดโดยสมบูรณ์ ข้าพเจ้าเปิดทางบุญทางทรัพย์ทางโชค ให้ไหลมาสู่ชีวิตข้าพเจ้า ขอให้โชคลาภเงินทองโอกาสใหญ่ เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ขอให้ดวงชะตาข้าพเจ้าสูงขึ้น ฐานชีวิตมั่นคงขึ้น พบแต่ผู้เกื้อหนุนผู้เมตตาผู้ส่งเสริม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ชีวิตข้าพเจ้าพ้นจากความติดขัด พ้นจากเคราะห์กรรมพ้นจากความทุกข์เก่า ขอให้พบแต่ความสำเร็จความมั่งคั่งความสงบสุข ขอให้ทรัพย์ใหญ่เปิดโชคใหญ่หลัง ทางชีวิตสว่างไสวทุกทิศทุกทาง ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้ ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้าสำเร็จ ตั้งแต่วันนี้จนถึงการเบื้องหน้า โดยไม่มีอุปสรรคใดๆขวางกั้น สาธุสาธุสาธุ